Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม เกรด2ไปถัดมาจ้ากับปราสาทโลกปีศาจสกรูมอันกลิฟนะครับผมพลังโจมตี 8,000 ระดับ common พลังป้องกัน 5,000 จ้า มี skill แค่อย่างเดียว skill auto มีค่า cost เป็น counter blast 1นะครับผม เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Shadow สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณลงช่อง damage zone คุณ และเมื่อจบ turn นั้นนะครับผมนำการ์ดจากช่อง damage zone คุณ1ใบไปไหนก็ได้ กลับเข้ากองการ์ดนั่นเอง แล้วก็สลับ ตัวนี้เอาพูดง่ายๆก็คือเป็นตัวจำลอง damage นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการใช้ limit break 4ใน turn นั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นแบบเราใช้ limit break 4ของอะไร Legend Form อย่างเงี้ยเราก็ลงตัวนี้มา counter blast 1นะครับผมแล้วก็จำลอง damage 1ได้นั่นเอง ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ทำให้ limit break 4ติดง่ายขึ้นนะครับผมสำคัญอีกหนึ่งใบนั่นเองจ้ะ เกรด2ไปถัดมา อันนี้เป็นเกรด 2 เก่านะครับผม แต่ว่ามีการเอามา reprint ใหม่และเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีใหม่นะครับผม คือรูปไม่ได้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเดิมนั่นเองแต่เปลี่ยน art กับ Curse Lancer นั่นเองนะครับผม ระดับ rare พลังโจมตี 9,000 พลังป้องกัน 5,000 นะครับผม ไม่ติดชื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Shadow เลือกหงายการ์ดหนึ่งใบใน damage zone ของคุณนะครับผมสมมุติว่าเนี่ยเราใช้ไปแล้วหนึ่ง damage จริงไหมมีแบบใช้ counter blast ไปแล้วหนึ่งเมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard ฝั่งตรงข้าม หลังจากที่ทำการ damage ได้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สามารถใช้งาน skill ได้หงายการ์ดใน damage zone ได้หนึ่งใบนั่นเอง ก็อย่างที่บอกคือปกติ clan Shadow เป็น clan ที่ใช้ counter blast มหาศาลอยู่แล้วนะครับผม นอกจากจะกิน rear ยังกิน counter blast อีกแต่ถ้าเกิดมีตัวมาช่วยหงาย damage ก็จะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมกับ Curse Lancer จ้า skill เกรด2มาถัดมานะครับผมกับ skill ของ Revenger Blood Master นั่นเอง ระดับ double rare นะครับผม มีพลังโจมตี 5,000 ซึ่งถือว่าน้อยมาก พลังป้องกัน 5,000 ด้วยนะครับผม แต่ skill ของเขามีดังนี้ skill auto counter blast 1เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Shadow สามารถจ่ายค่า cost ได้ก็คือคว่ำหนึ่งนะครับผม ถ้าจ่ายนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ลงช่อง damage zone ของคุณในสภาพคว่ำการ์ดและจั่วการ์ด2ใบ และไอการ์ดที่โดน damage คือจะโดน damage ไปเลย จะเป็นการที่แบบว่าเรายอมเจ็บเพื่อที่จะได้จั่วนะครับผมทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่าตอนเมื่อกี้เรามี1 damage แล้วจริงไหม แล้วก็ vanguard ก็เป็น Shadow อยู่แล้วนะครับผม ก็ call ตัวนี้ลงช่อง rear guard ได้เลย skill Revenger Blood Master ทำงานนะครับผม เมื่อเข้าไปในช่อง rear guard counter blast 1นะครับผม ถ้า vanguard เป็น Shadow Paladin นำการ์ดไปสู่จากกองการ์ดคุณนะครับผมวางไว้ใน damage zone ในสภาพคว่ำคือจะเจ็บ1 damage ทันที แต่แลกกับการที่เราได้จั่วการ์ดเพิ่ม 2 ใบนะครับผม ถามว่ามีผลไหมก็มีผลค่อนข้างจะสูง เพราะว่าการได้การ์ดบนมือเพิ่มอาจจะมีโอกาสไม่ skull gauge อาจจะมีโอกาสเอาชนะนะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย บางทีเนี่ยยอมเจ็บ1 damage ก็ทำให้พลิกเกมได้เหมือนกันใช่ป่ะเอ้ยตอนนี้4 damage สัก1 damage ไม่เป็นไรหรอกแต่ได้จั่ว2เอามาพลิกเกมดีกว่ายอมแพ้ไปง่ายๆใน turn หน้านะครับผม เป็นอีกหนึ่งใบที่ใช้งานค่อนข้างยากนะครับผมเพราะว่าถ้ากะจังหวะไม่ดีจริงๆอาจจะแพ้ได้ แต่ถ้าเกิดใช้ดีๆ เป็นตัวพลิกเกมหนึ่งใบเลยกับ Revenger Blood Master นั่นเองครับผม มาถึงเกรด2ไปถัดมาจ้าตัวนี้ใช้ง่ายนะครับผมกับ Revenger เจ้ามารยามาน่าครับผมเป็นระดับ rare นั่นเอง พลังโจมตี 8,000 พลังป้องกัน 5,000 นะครับผม มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Shadow Paladin ค้นหาการ์ดเกรด 1 หรือต่ำกว่าที่มีคำว่า Revenger ในชื่อการ์ดไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวนี้ คือต้องมาต่อท้ายตัวนี้นั่นเองนะครับผมต้องมาต่อข้างล่างให้ตรงกันเลย สลับกองการ์ด และเมื่อจบ turn นำการ์ดที่เรียกนี้ไปไว้ใต้กองคุณนั่นเองคือจะกลับใต้ deck ไปนะครับผมอ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมติว่าเข้ามาในช่อง vanguard ละกัน skill ทำงานครับผมหยิบ deck ขึ้นมา แล้วก็หา Revenger 1ใบนะครับผมมาต่อท้ายนั่นเองอ่ะสมมติตัวนี้มาต่อท้ายละกัน และแน่นอนว่าเราก็สู้กันตามปกตินะครับผม แต่ผมบอกจบ turn ถ้าเกิดตัวนี้ยังอยู่ในสนาม ตัวนี้จะกลับเข้าไปไว้ใต้กองนะครับผมนั่นเอง ก็จะเป็นตัวที่เรียกพวกมาในใช้ในยามฉุกเฉิน แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้กลับกอง ตัวที่เรียกเข้ามาเนี่ยมักจะโดนกิน มันจะโดนใช้ skill ทำให้หายไปนะครับผม แต่ถือมันคุ้มมาก อยู่ๆก็มี rear เติมหนึ่งตัว เป็นวัตถุดิบ เป็นค่า cost เป็นอะไรก็ได้ เป็นตัวที่เจ๋งมากนะครับผมกับ Revenger เจ้ามารยามาหน้านั่นเอง เกรด3มาดีกว่าเนาะ กับใบแรกครับผม Gigatech Keeper จ้า ตัวนี้เป็นเกรด 3 ระดับ common นะครับผม พลังโจมตี 10,000 พลังป้องกันไม่มีจากเกรด 3 อยู่แล้วไม่มีพลังป้องกันนะครับผม มี skill แค่อย่างเดียว skill auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ เลือก unit clan Shadow Paladin ของคุณ1ใบ ตัวนั้นพลังบวก 3,000 จนจบ turn นะครับผม สมมติอยู่ช่อง rear guard vanguard เป็นตัวนี้ละกัน เมื่อตัวนี้โจมตี hit vanguard สำเร็จสั่งใช้งาน skill ได้ครับผม บวกให้ Shadow เรา1ใบ พลังบวก 3,000 นั่นเอง ก็ทำให้ตัวอื่นเราตีแรงนั่นเองครับผม เป็นตัวแจกพลังให้เพื่อน ถ้าเกิดตัวเองตีฮิตนั่นเอง ก็ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามไม่ป้องกัน ฉันแจกพลังนะ เป็นตัวที่น่ากลัวอีกหนึ่งใบนะครับผม เกรด3ไปถัดมากับแม่มดสุดน่ารักนะครับผม นั่นก็คือแม่มดเขี้ยวแหลมโฟโดล่านั่นเอง ระดับ rare จ้า พลังโจมตี 9,000 ถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับผม ก็พลังป้องกันไม่มีด้วย ตัวนี้นะครับผมมี skill แค่อย่างเดียว skill auto counter blast 1เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้า vanguard คุณเป็น clan Shadow สามารถจ่ายค่า cost ได้ครับผม ถ้าเกิดจ่ายหา Shadow เกรด0ไม่เกิน 2 ใบจากกองการ์ดคุณ call ลงช่อง rear guard ไม่ซ้ำที่กัน แล้วก็สลับกองนั่นเอง ก็สมมุติว่ามี counter blast 1ไว้ก่อนนะครับผม ตัวนี้ call เข้ามานะครับผมหรือจะ ride เข้ามาก็ได้ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้สั่งใช้งาน skill ครับผม counter blast 1 ถ้า vanguard เป็น Shadow จ่ายค่า cost นะครับผม ลากเกรด0 2ใบเข้ามาในสนามนะครับผมสมมติเข้ามาอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นั่นเอง ก็เป็นตัวที่เติมสนามได้ไวมาก และกับ counter blast 1แล้วก็พลังโจมตีที่ไม่สูง ก็เหมาะลงช่อง rear guard มากกว่าพูดง่ายๆแต่การใช้ counter blast 1และได้พวก 2 ใบ และเอามาต่อ boost มาตีต่อได้ถือว่าเจ๋งมากครับผม แต่จะมีข้อเสียอย่างเดียวก็คือชีลากได้เฉพาะเกรด0เท่านั้นนะจ๊ะ ถ้าเกิดลากเกรด1ได้ชีจะโกงเกินไปนะครับผม นี่คือความสามารถของแม่มดเขี้ยวแหลมโฟโดล่านั่นเอง เกรด3ไปถัดมาจ้า นั่นก็คือ Revenger Desperate Dragon นะครับผมพลังโจมตี 11,000 ระดับ Triple Rare เลยนะ เก่งกาจมากนะครับผม มี skill 3 อย่างด้วยกันจ้า skill อย่างที่ 3 ก่อนละกัน Continue เกิดที่ vanguard และ rear guard ขุนนางนั่นเองครับผม หรือก็คือถ้าเกิดมีการ์ด clan อื่นอยู่ในสนาม ตัวนี้ก็จะตีไม่ได้นะครับผมสำคัญมาก แต่ก็ไม่น่าจะผสม ตอนนี้ไม่น่าจะมีใครผสม clan แล้วนะถ้าเกิดไม่ได้เล่น Royal สายมาเจสนะครับผม skill ที่ 2 จ้า skill auto เกิดในช่อง vanguard มีค่า cost เป็นเลือก retire rear guard clan Shadow คุณ1ใบ คือต้องกินพวกนี้ก่อนเองนะครับผม เมื่อเริ่มต้นช่วง main phase คุณสามารถจ่ายค่า cost ได้ ก็แต่มันเขียนว่าสามารถคือคุณจะใช้ skill นี้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดจ่ายคู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง 1 ใบ ก็คือเรากิน 1ฝ่ายตรงข้ามก็ตาย 1 นะครับผมเรียกได้ว่ากินมากินกลับไม่โกงประมาณนั้นอ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่าอยู่ในช่วงของstand นะครับผมstand draw นะครับผมแล้วก็ ride พอ ride เสร็จปุ๊บมันจะเข้าสู่ช่วงเริ่มต้น main phase จริงไหม skill ตัวนี้ทำงาน เมื่อเริ่มต้น main phase สามารถใช้งาน skill ได้นะครับผมคือกิน rear หนึ่งแต่เมื่อกี้ไม่มี rear งั้นเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนสมมติมี rear อย่างนี้หนึ่งใบละกันสามารถใช้งาน skill นะครับผมกิน rear หนึ่งใบฝ่ายตรงข้ามเลือกกิน rear หนึ่งใบนั่นเองคือตายทั้งคู่นะครับผมก็ตายทั้งคู่ถามว่าดีไหมมันดีเพราะว่ามันเอาไว้ใช้ combo กับ skill limit break 4ของนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวขอดู skill limit break 4ก่อนละกัน skill ที่ 1 skill auto เกิดในช่อง vanguard นะครับผม limit break 4มีค่า cost เป็น counter blast 1การ์ดที่ติดชื่อ Revenger เท่านั้นนะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard คุณมีมากกว่าคู่แข่ง สามารถจ่ายค่า cost ได้ ถ้าเกิดจ่ายตัวนี้พลังบวก 5,000 และบวก 1 cri จนจบการต่อสู้ คือมันจะมีเงื่อนไขอย่างแรกก็คือ เราต้องมี rear guard มากกว่าคู่แข่ง ถามว่าทำไงให้ rear guard มากกว่าก็ไม่ยากใช้ skill ที่ 2 ไง กินคนละ 1 ก่อน คือง่ายๆถ้าเกิดแบบฝ่ายตรงข้ามมี rear เต็มสนามเลยนะครับผม มันไม่มีทางมากกว่าอยู่แล้วจริงไหม ดังนั้น skill ที่ 2 จึงเป็น skill ที่ดีมากนะครับ เพราะว่าทำให้ฝ่ายตรงข้าม rear หาย 1 ตัวแน่นอนใน turn เราฝ่ายตรงข้ามจะมี rear ไม่ถึง 6 และที่เหลือเราแค่โปรยให้เต็มสนาม แค่นี้ skill ของตัวนี้ก็ใช้งานได้แล้ว จากนั้นถ้าเกิดเรามี rear มากกว่าฝ่ายตรงข้ามแล้วนะครับผมสมมติมี rear มากกว่าฝ่ายตรงข้ามแล้ว ก็สามารถสั่งใช้งาน skill ได้ เมื่อตัวนี้โจมตีนะครับผม counter blast 1ติดชื่อ Revenger แบบนี้ติดชื่อ Revenger counter blast 1นะครับผมบวก5,000บวก1 cri แค่นั้นเอง คือเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายมากครับผม เข้า turn กินคนละหนึ่งตีคว่ำหนึ่ง Revenger บวก5,000บวกคีก็จะเป็นตัวที่ตีขู่2คีได้ทุก turn นะครับผม ถ้าเกิด rear เรามากกว่า เป็นตัวที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยปล่อยไม่ได้เลย ถ้าเกิดปล่อยปุ๊บ damage จะไหลจาก 3 ไปเป็น 6 เลยก็ได้นะครับผมโอ้ตัวนี้น่ากลัวจริงๆกับ Revenger Desperate Dragon นั่นเองครับผม และมาถึง unit เกรด 3 ไปสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นตัวที่เก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ในตอนนี้นั่นเองกับ Revenger Dark Ruler Phantom นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นร่าง Cross Ride ด้วยของ m o n d e Phantom นั่นเองนะครับ มาดูความสามารถกันดีกว่า ความสามารถของ Revenger Dark Ruler Phantom มีทั้งหมด 3 skill ด้วยกัน skill ที่ 3 ก่อนละกันครับผม skill Continue เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ขุนนางก็คือถ้าเกิดมีการ์ดแค่ในสนามตัวนี้ตีไม่ได้แน่นอนนะครับผม skill ที่ 2 จ้า skill Continue เกิดในช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Revenger แห่งภาพลวงตา Maldred Phantom อยู่ใน soul คุณ ตัวนี้พลังบวก 2,000 ตลอดเวลานะครับผมก็คือต้องมีตัวนี้อยู่ใน soul นั่นเองจ้า ถามว่ายากไหมไม่ยากหรอก เพราะว่าเรามีตัวเกรด1นะครับผม ที่เอาไว้หา Maldred Phantom อยู่แล้วก็ง่ายขึ้นมากนั่นเอง หรือจะใส่พวกตัวที่เร่งจั่วเยอะๆก็ได้ เช่นแบบตัวที่แบบซอฟเบเกอร์ก็ได้นะครับผมแต่อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันไม่ได้ติดชื่อ คราวนี้มาถึง skill สุดท้ายเขา skill ที่ 1 skill Active เกิดในช่อง vanguard นะครับผม limit break 4นั่นเอง มีค่า cost เป็น counter blast 1และเลือก retire rear guard ที่ติดชื่อ Revenger ในชื่อการ์ด2ใบนะครับผมเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อนติดชื่อ Revenger ติดชื่อ Revenger โอเคนะครับผม ก็ สั่งใช้งาน skill ได้ counter blast 1นะครับผม แล้วก็กิน Revenger 2ใบนะครับผม ถ้าเกิดทำตัวนี้พลังบวก 10,000 จนจบ turn ก่อนนะครับบวก 10,000 แล้วนะครับ และถ้าจำนวน rear guard ถ้าจำนวน vanguard ของในถ้าจำนวน damage นะครับผมจำนวนการ์ดในช่อง damage zone คู่แข่งมี 4 ใบหรือน้อยกว่า คือคู่แข่งไม่ใช่5 damage นั่นเอง จะมี 2 3 4 5อ่ะไม่ได้ 1 2 3 4 damage นะครับผมได้หมดเลย ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริง เลือก vanguard ของคู่แข่ง 1 ใบ และสร้างความเสียหายให้1 damage นะครับผม แล้วก็วงเล็บไว้ว่าทำการ damage check ตามปกติ พูดง่ายก็คือมันเป็นตัวที่เอาไว้ยิง damage ฝ่ายตรงข้าม1 damage pure ๆ โดยไม่สามารถป้องกันได้ แต่แน่นอนว่ามันยิงได้เฉพาะตอนฝ่ายตรงข้าม4 damage เท่านั้น ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม5 damage แล้วก็จะใช้งานไม่ได้นะครับผม อ่ะทำให้ดูดีกว่า เมื่อกี้ทำให้ดูไปแล้วลืมบอกนะครับผมอ่ะ เอาอีกรอบแล้วกัน สั่งใช้งาน skill ของ Revenger Dark Ruler Phantom นะครับผม Limit Break 4ในช่วง main phase Counter Blast 1กิน Revenger 2ใบนะครับผมบวก at 10,000 ก่อน และถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี damage ไม่ถึง 5 นะครับผมก็ต้องโดน1 damage ด้วยเป็น skill ที่แถมให้ แต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้าม5 damage แล้วก็จะได้แค่บวกพลัง 10,000 นะครับผม และแน่นอนก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเสีย damage ปุ๊บ สมมุติเขาเช็ค damage ได้เป็น draw เป็น heal อะไรก็ตาม trigger ก็ยังทำงานตามปกติ เพราะว่าถือเป็นการทำ damage check นั่นเอง ก็อย่างนี้ยังไม่เป็นไรก็ผมไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเจ็บ1 damage pure ๆจาก 4 กลายเป็น 5 อาจจะทำให้ว่า turn นี้เขาแพ้ไปเลยก็ได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถปล่อย1 damage ได้ไงจริงไหมเป็นตัวที่กดดันคู่แข่งได้ดีมาก อาจจะปิดเกมไปเลยก็ได้นะครับผมตัวนี้ กับความสามารถของ Revenger Dark Ruler Phantom นอกจากจะยิง damage เขาได้ ยังจะปั๊มพลังตัวเองได้ แถมยืน cross life ได้อีกนะครับผม เป็นตัวที่สมบูรณ์ในตัวเองจริงๆ เก่งมากๆ ยืนกดดันฝั่งตรงข้ามได้สัก2-3 turn ฝั่งตรงข้ามก็อาจจะไม่รอดแล้วก็ได้นะครับผม เป็นตัวที่เก่งกาจจริงๆกับ Revenger Dark Ruler Phantom นั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review นะครับผมแนะนำ skill ความสามารถต่างๆของ unit Clan Shadow Paladin ในชุด VGT BT 15-2 นั่นเองนะครับผมหวังว่าคนจะชอบกันเนาะลองนำไปเล่นดูแล้วก็ผมเก่งกาจทุกใบจริงๆสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันต่อตอนหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย